เข้าแล้วเต็มเป่าแพ้ทางเบาโอ้ยน้องเจ้า
อ่าครับวันนี้วันที่หกนะครับ เมษายน สองห้าหกหกนะครับ มาทำคลิปรีวิว Honda Steed สี่ร้อย นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่พร้อมรับรถนะครับจองรถกับทางร้านไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปลงขายกันใหม่นะฮะไม่เป็นไรครับไม่พร้อมไม่เป็นไรครับเอาที่สะดวกเนาะ ครับ จริงๆจะส่งมอบลูกค้า ตั้งแต่ สองสาม วันที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าลูกค้า ติดขัดนิดหน่อยนะฮะปัญหาส่วนตัวแล้วก็เรื่องเงินเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไรครับเอาพร้อมดีกว่า คันนี้ ทำสีแดงแก้วนะครับแดงมาสด้านะฮะ ใหม่ทั้งคันนะครับสีเครื่องสีโครงนะครับทำใหม่หมดนะฮะ ระบบน้ำระบบของเหลวนะครับ มันลงน้ำล้างใหม่หมดนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกไฟหน้า แต่ดังออกครบนะครับ ชุดหน้าเป็นสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์น่าจะเป็นงานไทยนะครับ ศูนย์ตรงครับขี่ดีครับไม่มีกินซ้ายกินขวาปล่อยไม่ได้ครับนิ่มๆนุ่มๆครับไฟหน้าแต่งนะครับ กระจก หัวกลับห้อยล่างนะครับ ประกับสวิตช์เดิมนะครับใช้งานได้ครบนะครับ ขบูเดี่ยวนะครับขบูใหญ่ เบาะหุ้มใหม่นะครับ เบาะใหญ่ๆเลยนั่งสบาย หลังๆสองร้อยนะครับ ยึดกรอบป้ายแต่งครับไฟท้ายแต่ง ท่อแต่งนะครับ ท่อแต่งผ้าพันท่อพันใหม่นะครับ สวยๆเลย กออากาศแต่งนะครับ สวยๆเลยหล่อๆครับขี่โชว์ขี่ออกงานได้เลยครับคันนี้ ไฟเลี้ยวทรงกระสุนนะครับ กออากาศแต่งนะครับ สวยๆเลย รถทรงสวยนะครับ หล่อๆเลยครับ พร้อมขี่พร้อมใช้นะฮะ เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ดีครับ เครื่องแห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ แห้งสนิททุกจุดนะฮะ สวยๆเลย มาลองฟังเสียงเครื่องสักนิด เครื่องเย็นๆนะฮะ พอเย็นๆนะครับไม่ได้วอร์มไว้นะ รถเสร็จก็มาจอดไว้ครับ เดี๋ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวออกครบนะครับ สูงต่ำบอกนะครับ สวยๆเลยครับหล่อๆเลยครับ สุดทุกเกียร์ครับบอกเลย ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ จะซื้อจะขายรถก็ทักมานะครับ Bird Speed Bike นะครับ เพจ YouTube นะครับหรือ add ไลน์มาได้นะครับผม พร้อมรับซื้อทั่วไทยนะครับ คันนี้ก็ฝากไว้ครับผม เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยมากครับแล้วก็รถ ดีมากครับไม่ช้ำไม่โทรมเลยครับ ผมต้องขี่มาแล้วนะครับขี่กลับมาจากอู่รถวิ่งดีมากครับนิ่มมากครับ เสียงท่อลั่นๆนะคันนี้ท่อดังนิดนึงนะฮะ สายลั่นครับไม่ควรพลาด ไงฝากร้านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ